สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่บัวกะมา ถามพี่น้องเนาะค่ะเนาะมาทักทายหลังหวยออกเนาะค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามแม่บัวเนาะค่ะเนาะ เป็นจังใดเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดโศกผู้ใดหมานแน่เนาะค่ะ มีคนโศกคนหมานแน่บ่ มื้อนี้แม่บัวก็มาไล่ ทักทาย พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อวันที่สิบหก หลังจากหวยออก แม่บัวลงแนวทางไปเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งหลัก เลขตั้งหลักแม่บัวก็ถือว่าเข้าเด้ค่ะพี่น้องสถิติ เข้าเด้ค่ะ คลิปแรกแม่บัวจับคู่ให้กะมีอยู่ไอ้แปดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องมีอยู่แปดเจ็ดแต่ว่าคลิปที่สองแม่บัว ลงให้นี่บ่มีเนาะค่ะเนาะกระดาษแผ่นเก่ามันหาบ่เห็นแม่บัวก็เลยได้มาเขียนเอาใหม่ แม่บัวจับคู่ให้บ่ถูกเนาะค่ะคลิปที่สองเนาะ แต่ว่าคลิปแรกแม่บัวจับให้บัดถูกอยู่ค่ะพี่น้องถูกอยู่เออ ผัดได้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็ มันก็เข้าตัวกลับเนาะค่ะพี่น้องก็ถือว่าก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าเข้า เข้าตัวกลับนี่ก็ถือว่าเข้าอยู่ ก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดได้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเลขตั้งหลักนี่บ่เคยพลาดเด้ค่ะพี่น้องบ่เคยพลาดจักเทื่อ จ้าผู้ใดจับคู่ถูกนี่ก็คือได้ตลอดเด้ค่ะ เพราะว่าบ่เคยพลาด มันจะเข้าตลอดทุกงวดเลยเด้พี่น้องแต่ว่าเราจะต้องจับคู่ให้มันถูกเนาะค่ะ ถ้าจับคู่บ่ถูกนี่ก็ จะคือแม่บัวนี่ล่ะที่จับคู่ให้พี่น้องเนาะมันบ่ถูกเนาะค่ะ ก็แสดงความเสียใจนำเด้อค่ะผู้ใด ถ้าบ่ถูกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง งวดหน้าเอาใหม่ค่ะแต่ว่าเลขตั้งหลักแม่บัวนี่บ่เคยพลาดเนาะค่ะ ให้งวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดหน้าเอาใหม่เพราะว่า มื้อนี้แม่บัวก็มาไล่ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง ที่เป็นกำลังแรงใจให้แม่บัวเนาะค่ะเนาะที่เขามารับชม จ้า แม่บัวกับน้องใหม่เนาะค่ะเนาะน้องใหม่เปิดช่องใหม่ค่ะแม่บัวพารวย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่บัวในเด้อค่ะพี่น้อง จ้า กดคอมเมนต์มีหยังก็คอมเมนต์คุยกันได้เนาะค่ะเนาะ จ้า มันก็ จั่งใดล่ะสถิติมันก็ เข้าอยู่เดะพี่น้อง เนี่ย จั่งอันนี้ก็เข้าอยู่ค่ะนี่เบิ่งมันจะกลับหัวเนาะค่ะเนาะกล้องมันไหนเฮาไอ้ มันกลับกล้องบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันมันมันก็มีที่แม่บัวจับคู่ให้ก็สี่แปดห้าสี่ ห้าสองสี่เจ็ดแปดเจ็ด สี่หกหนึ่งหกสองหนึ่งหนึ่งสี่ห้าเจ็ด ห้าแปด สี่สองเนาะค่ะแม่บัวจับให้แต่ว่าเลขตั้งหลักมันมีเด้อค่ะพี่น้องบาดนี้แม่บัวสิอ่านให้ฟังเด้อในล็อกนี้เนาะค่ะเนาะ ในล็อกนี้เนาะ เพราะว่ามันมันมันจะมีไอ้นี่เด้เห็นนี่พี่น้อง จะมีแปดเจ็ด ห้าสองสี่ หนึ่งหก พี่น้อง จ้า พวกเจ้าว่ามันเข้าหรือบ่เข้า แต่ว่าข่อยว่ามันเข้าอยู่เด้พี่น้อง แม่บัวว่ามันเข้าอยู่เด้ แต่ว่าเราจับคู่บ่ถือซื่อๆเนาะแต่ว่าดีแม่บัวจับคู่ให้ลงคลิปแรกน่ะมันถืออยู่ค่ะแปดเจ็ดก็ถือว่าเข้าอยู่พี่น้อง งวดหน้าตามใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่บัวมื้ออื่นแม่บัวสิลงให้เด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มันบ่ทันเนาะค่ะ แม่บัวก็ไปทำงานซั่วสิกลับมามันก็ค่ำก็มืดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ดีใจนำผู้เพิ่นได้ เสียใจนำผู้เพิ่นบ่ทันได้ได้เนาะพี่น้องงวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยที่มันบ่เข้าเด้อค่ะพี่น้อง จ้า คลิปนี้แม่บัวก็ออกมาไล่ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง ที่เขามาติดตามแม่บัวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่บัวเพิ่งเอาแนวทางมาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบถ้าติอันว่าสถิติเลขตั้งหลักนี่ เข้าทุกงวดบ่เคยพลาดแม่บัวก็เลยอยากมาแบ่งปันเนาะค่ะอยากมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เบิ่ง ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะถ้า เอฟ ซี ถูกใจ อืม ติดตามไปเรื่อยๆค่ะถ้ายังบ่มั่นใจก็เบิ่งไปเรื่อยๆติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้เองเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็สิเป็นบุญตาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง จ้าเพราะว่าแม่บัวจะเอามาลงให้ แต่ว่างวดนี้มันข้ามวันนี่ค่ะพี่น้องมันข้ามวันเนาะ กำลังวันแม่บัวยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวให้แม่บัวเฮ็ดก่อนให้แม่บัวเขียนก่อนแล้วแม่บัวจะเอามาลงให้เด้อค่ะพี่น้อง จ้าท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามให้แม่บัวนี่เด้อค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า